สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่น้ำตกไรน์นะคะ ที่ที่คนรักธรรมชาติไม่ควรพลาดค่ะ คนที่ได้ไปสวิตเซอร์แลนด์ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะ กับน้ำตกไรน์เป็นแลนด์มาร์คของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ส่วนค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่จะอยู่ที่ห้าฟรังก์นะคะ ของเด็กจะอยู่ที่สามฟรังก์นะคะ และช่วงเวลาที่จะแนะนำให้เข้าไปเที่ยวชมน้ำตกไรน์นะคะ คือช่วงฤดูร้อนระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ จะเป็นช่วงอากาศที่อุ่นและแสงก็จะสวยค่ะ ในส่วนจากวิวมุมสูงนะคะ ก็จะสวยมากเลยค่ะ ส่วนรองเท้าที่แนะนำให้ใส่ไปเที่ยวนะคะ ให้เป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าที่ใส่สบายในการเดินเที่ยวชมน้ำตกค่ะ สำหรับท่านใดที่ได้เดินเข้าไปชมแล้วนะคะ ก็จะมีมุมถ้ำอุโมงค์นะคะ ที่เข้าไปใกล้น้ำตกนะคะ ตรงโซนนี้ก็จะอาจเปียกนิดนึงนะคะ ก็ให้ระวังน้ำกระเซ็นด้วยนะคะ และเราก็ได้จบทริปจากน้ำตกไรน์แล้วนะคะ เราก็ไปกินขาหมูเยอรมันต่อที่ชายแดนเยอรมันนะคะ ที่ติดกับสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ